การที่จะเป็นเสือนั้นมันไม่สำคัญ สำคัญที่เราพออยู่พอกิน และมีเศรษฐกิจการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ มีพอเพียงกับตัวเอง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายนิสิตส่งสุข ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรโรงเรียนสีดาวิทยา สองพระหัตถ์ทรงโอบเอื้อเหล่าทวยราษฎร์ ทรงนำชาติให้รอดพ้นวิกฤตสมัย เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพไทย ร้อยดวงใจกราบพระบาทองค์ภูมิพล ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่โรงเรียนสีดาวิทยาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนสีดาวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2522 บนเนื้อที่ 31 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวา สีประจำโรงเรียน สีเหลือง แดง คติธรรมประจำโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ย่อมเป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน สามัคคี มีวินัย น้ำใจอดทน หมั่นฝึกฝนวิชา โรงเรียนสีดาวิทยา มุ่งส่งเสริมจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และเทคโนโลยีมีมาตรฐานสากล โรงเรียนสีดาวิทยาบริหารงานโดย นายนิสิตส่งสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนสีดาวิทยา บริหารงานร่วมกับ นายสมานเอกบุตร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายสุนทรศรีวัฒนพงศ์รองผู้อำนวยการกลุ่มแผนงานและงบประมาณ นางเบญจวรรณเมืองแสน รองผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการ และนายระเบียบชวนลำ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป บุคลากรภายในโรงเรียนประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน 63 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน ช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 จำนวน 2 คน พนักงานธุรการ 1 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 7 คน โรงเรียนสีดาวิทยา จัดการเรียนการสอน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรูปแบบโรงเรียนสหศึกษา นักเรียนชายจำนวน 528 คน นักเรียนหญิงจำนวน 639 คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น 1,167 คน โรงเรียนสีดาวิทยาได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการบริหารงานดังนี้ นักเรียนคือหัวใจ แสนวิไลแหล่งเรียนรู้ เปิดประตูสู่ชุมชน ติดตามผลเพื่อสานฝัน สร้างขวัญกำลังใจ เพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์พันธกิจดังกล่าว คณะกรรมการบริหารโรงเรียนจึงมีการประชุมวางแผน กำหนดนโยบาย แผนงาน โครงการ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินโครงการต่างๆ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี และแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนเหมาะสม เกียรติยศชื่อเสียงและผลงานดีเด่นของโรงเรียน 1. โรงเรียนต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน ผ่านการประเมินเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552 2. โรงเรียนนำร่องจัดการศึกษาทางเลือกเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการสีดาวิทยาให้โอกาสจบการศึกษาเพื่อพัฒนาเยาวชน 3. โรงเรียนได้รับการรับรอง Best Practice สารสนเทศก้าวไกลด้วย ICT จากสำนักงานวิจัยและพัฒนาการเรียนรู้ ได้รับโล่เกียรติยศจากสพฐ.
4. โรงเรียนระดับดีเยี่ยม ตามโครงการโคราชเมืองสะอาด ปีพุทธศักราช 2555 5. โรงเรียนผ่านการประเมินรอบ 3 ปี 2555 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน 6. โรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา 2556 7. โรงเรียนรักการอ่าน โรงเรียนขนาดกลาง ระดับดี ปีการศึกษา 2556 8. ห้องสมุด 3D โรงเรียนขนาดกลาง ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา 2556 9. วิธีปฏิบัติเป็นเลิศ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียน ปีการศึกษา 2557 10. โรงเรียนอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ประจำปี 2558 จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สีเหลืองแดงจรัสแสงภานุมาศ ดารดาษคนเก่งดีมีสุขสันต์ วิทยาถิ่นนี้มีครบครัน สถาบันการศึกษาเมืองย่าโม